ขอต้อนรับเข้าสู่ Minerva Podcast พบกันทุกวันศุกร์เสาร์ในช่องทางปกติ และรับชมก่อนใครในห้องเรียนมิติที่ห้านะคะสำหรับเรื่องในวันนี้คือซีรีส์ Unconditional Love รักไร้เงื่อนไขประจำเดือนกรกฎาคมสิงหา และหัวข้อก็คือ คนรักไม่ได้ดั่งใจ สำหรับใครนะคะที่กำลังวนลูปอยู่ในแง่มุมของความรักที่มันดูไม่ได้ดั่งใจเราสักที คนรักที่ไม่ว่าเราจะให้อะไรเท่าไหร่ เขาก็ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยเป็นคนที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม ไม่เคยทำอะไรให้มันถูกใจเรา มีอะไรหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่เขา สิ่งเหล่านี้นะคะ มันก็จัดอยู่ในความรักที่มีเงื่อนไขเช่นเดียวกัน เพราะว่าหลายครั้งที่เรารู้สึกว่าความรักมันต้องแลกอะค่ะ มันต้องแลกด้วยการที่เราพยายามเป็นคนที่ดีที่สุดให้กับเขา แล้วเขาจะต้องพยายามเป็นคนที่ดีที่สุดให้กับเราเช่นเดียวกันมันเหมือนมีเงื่อนบางๆที่คุณสร้างเอาไว้ในเส้นทางของความรัก ว่าให้เท่าไหร่ต้องได้รับเท่านั้น แล้วคุณก็พยายามกับการให้ของคุณ พยายามเป็นคนที่ดีในความรักความสัมพันธ์ เพราะหวังว่าความดีในแบบที่คุณคิดว่าคุณดี จะเปลี่ยนคนคนหนึ่งให้เป็นคนที่ดีในแบบที่คุณคิดว่ามันดี สิ่งนี้ฟังแล้วมันซับซ้อนนะคะ คุณกำลังคิดว่าสิ่งที่คุณทำมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขา แล้วคุณกำลังคิดว่าเขาจะยอมเปลี่ยนเป็นคนที่ดีเหมือนที่คุณยอมเปลี่ยนและทำตัวดีๆให้กับเขา แต่ถ้าเราถอยออกจากปัญหาแล้วหันมามองแง่มุมของมันอย่างชัดเจน เราจะเห็นว่ามันมีความ ไม่น่าเป็นไปได้ในสัจธรรมข้อนี้ สิ่งที่เราพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขา เราอาจจะไม่ได้เปลี่ยนโดยมองในแง่มุมของความต้องการในชีวิตที่เขามองโลกผ่านสายตาผ่านความคิดผ่านทัศนคติในมุมมองของเขา แต่มันเป็นการที่เราคิด คิดแทนคนคนหนึ่งว่าเขาต้องการอะไร อะไรจะดีสำหรับชีวิตเขา และถ้าเขาเปลี่ยนเป็นคนอื่น มันน่าจะดีกว่าตัวเขาในปัจจุบันนี้ แต่บางครั้งเราก็ไม่ได้ถามว่า เขาพอใจกับอะไร เขาอยากเปลี่ยนไหม แล้วระหว่างให้เลือกเปลี่ยนกับเลือกเป็นคนเดิม เขาชอบแบบไหน บางครั้งเราไปติดกรอบ คิดแทน เราคิดว่ามันดี แต่สิ่งนี้นะคะก็อาจจะไม่เสมอไปก็ได้นะ บางครั้งเราอาจจะ เคยอยู่ด้วยกันในความรักความสัมพันธ์ที่มันดีกว่านี้ แล้วจู่ๆวันหนึ่งพอหมดโปรโมชั่นเขาก็เปลี่ยนไป จากคนที่เคยดี จู่ๆก็กลายเป็นคนที่ไม่ได้ดั่งใจ มันก็มีสองทางแยก ทางแยกหนึ่งก็คือเขา อาจจะหมดโปรจริงๆ แล้วไอ้ตอนที่เขามีโปรโมชั่นเนี่ย มันเป็นช่วงที่ฮอร์โมนมันทำงาน มันอยากได้อะมันต้องเอาให้ได้ มันต้องหาคนนี้มาเป็นแฟนให้ได้ แล้วพอหมดโปรมันเหนื่อย มันเหนื่อย มันเหมือนคนที่แบบไปวิ่งร้อยเมตรมา แล้วมานอนหอบอยู่กับพื้น ตอนนี้เหนื่อยขอพักก่อน อะไรแบบเนี้ย หรืออีกทางแยก ทางหนึ่งก็คือ บางที มันก็เหมือนกับว่า ตัวเขาอะค่ะ เขาไม่ใช่ คนที่เราเคยคิดว่าเขาเป็น พอช่วงโปรโมชั่น มันอาจจะเป็นอะไรที่เขาอยากจะเป็น เพราะเขาคิดว่าเราชอบ แต่ตัวจริงที่เราไม่ได้มองให้เห็น ในช่วงโปรโมชั่น มันไม่ใช่แบบนั้น แล้วเราก็ถูกหลอก ถูกหลอกด้วยความรัก ด้วยการที่เขาอยากจะได้เรามาเป็นคู่ครอง มาเป็นแฟน มาเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่เขาพยายามเปลี่ยนตัวเอง แล้วเขาก็หลอกตัวเขาเองเหมือนกันนะ อันนี้ไม่นับคนที่ตั้งใจหลอกโดยเฉพาะพวกเจ้าชู้หรืออะไรพวกนี้นะคะ อันนี้ถือว่า เอ่อ คนที่เขาตั้งใจหลอกคุณจริงๆเนี่ย ก็คือเขาทำมาแหละ เพราะงั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนไปได้เยอะขนาดนั้น แต่คนที่เขาหลอกตัวเองว่า เขาเป็นคนที่ดีให้กับคุณได้ด้วยการเปลี่ยนตัวเอง แต่พอเอาเข้าจริง การเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเอง มันเหนื่อยกว่า เขาก็เลยกลับมาเป็นตัวเอง ในแบบที่คุณไม่รู้ว่าเขาเป็น เราต้องชัดก่อนนะคะว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร ไอ้คำว่าไม่ได้ดั่งใจเนี่ย มันมาจากการที่เขาเป็นตัวเขาแบบเนี้ย แต่เรา ไม่เคยรู้มาก่อน หรือเราหลอกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ดีกว่านี้ แล้วมันจะดีกับเขา ถ้าคุณตกตะกอนข้อนี้ได้โดยที่ไม่หลอกตัวเองนะ โดยที่ไม่หลอกว่าตัวเองทำถูกแล้ว ตัวเองไปจัดเขาอย่างนั้นอย่างนี้แล้วมันดีแล้วสำหรับเขา อันนี้อวยตัวเองนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณตั้งสติแล้วคุณมองให้ชัด ทำไม เขาถึงไม่ได้ดั่งใจ มองให้ชัด ว่าอะไรคือสิ่งที่ได้ดั่งใจคุณ อะไรคือสิ่งที่เขาเป็น แยกออกจากกันนะคะ อย่าเอาอัตตาของตัวเองมาผลักดันคำตอบว่าฉันถูก มันไม่มีฉันหรือเขาที่ถูกต้อง ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิด มีแค่สิ่งที่อยู่ตรงกลางแล้วสามารถปรับได้ในความสัมพันธ์ ถ้าคุณจะเอาว่าถูกว่าผิด ชีวิตนี้คุณจะปรับตัวคู่กับใครตลอดทั้งชีวิตไม่ได้เลย เพราะมันจะไปติด mindset ที่แตกต่าง ชีวิตนี้คนเราไม่มีทางถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดทั้งชีวิต เพราะความคิดคนไม่เหมือนกัน คุณคิดว่าคุณถูก อีกคนนึงเขาอาจจะคิดอีกแบบนึงถูกก็ได้ เพราะงั้น อย่าไปตัดสินให้มันเหนื่อย มันทำให้เราเสียเวลาในชีวิต เอาเวลาไปทำมาหากิน ทำสวยทำหล่อดีกว่านะคะ จะมานั่งตัดสินกันให้เหนื่อย มันไม่ได้อะไร เพราะสุดท้ายความคิดมันไม่ตรงกัน จะเถียงกันให้ตาย มันก็ไม่ได้ข้อตกลง สู้เอามาปรับ เอามาดูว่าอะไรคือปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้ดั่งใจ ถ้ามันเป็นเพราะตัวจริงของเขาเป็นแบบนี้ คุณต้องเลือกแล้วล่ะ คุณจะยอมรับเขา หรือคุณจะไปหาคนใหม่ และถ้ามันเป็นเพราะว่า สิ่งที่คุณคิดว่ามันดีอ่ะ มันไม่ได้ดีสำหรับชีวิตเขาเลย และเขาไม่สามารถเป็นให้คุณได้ เพราะมันเหนื่อยมากที่เขาจะต้องเปลี่ยน เป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเอง คุณต้องถามว่าคุณคบเขาเพื่อประดับอะไรในตัวคุณ คบเขาเพราะว่าคุณรักเขาจริงๆ หรือคุณรักในสิ่งที่คุณอยากจะให้เขาเป็น นั่นเขาไม่เรียกว่ารักคนอื่น เขาเรียกว่ารักตัวเอง เขาเรียกว่าคุณกำลังสร้างคนคนหนึ่งให้เป็นอย่างใจคุณ เพื่อเอามาประดับบารมีตัวเอง คุณลองเอาใจเขามาใส่ใจคุณดูนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นแบบข้อนี้นะ ถ้ามีใครสักคนอยากให้คุณเปลี่ยนตัวเอง เป็นแบบอื่นซึ่งไม่ใช่ตัวคุณในตอนนี้ คุณคิดว่าเขารักคุณจริงหรือเปล่า คุณคิดว่าเขากำลังรักใคร นอกจากตัวเขาเอง นอกจากสิ่งที่มันได้ดั่งใจอัตตาของตัวเขา คุณกำลังคิดว่าตัวคุณสามารถที่จะดึงเขาขึ้นมาดีกว่าคนเดิมที่เขาเคยเป็นได้ มันจริงเหรอคะ มันจริงเหรอ ว่าสิ่งที่คุณคิดว่าดี มันคือสิ่งที่ดีสำหรับเขาจริงๆ ถ้าเราจะต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเอง ต่อให้ดีแค่ไหน มันก็ไม่ใช่ตัวเราอยู่ดี คุณควรจะยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นดีกว่าไหม ถ้าวันนี้คุณไม่สามารถเปลี่ยนตัวเอง เพื่ออยู่กับคนคนหนึ่ง ที่คุณบอกว่ารักเขาแต่เขาไม่ได้ดั่งใจคุณ ถ้าคุณเปลี่ยนไม่ได้ แล้วทำไมคุณถึงอยากให้คนคนนั้นเปลี่ยนเพื่อคุณ ความรักมันต้องปรับแล้วหารกันคนละครึ่งทางนะคะ แล้วมันต้องเกิดจากการสมยอมของคนทั้งสองฝ่ายที่เลือกความรักมากกว่า ความเห็นแก่ตัว หรือการสนองต่ออัตตาของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอัตตาในแง่ไหนก็ตามนะคะ แต่ความอยากได้ดั่งใจเนี่ยมันคือตัวตน มันคืออัตตา มันไม่ใช่ความรัก มันไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่ารัก แล้วรักเนี่ย ถ้าจะให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้อะ มันต้องหารกันระหว่างคนที่ไม่เคยได้ดั่งใจ กับคนที่จะเอาดั่งใจให้ได้ ว่าสองคนนี้จะจูนกันยังไงให้มันลงล็อกได้ และถ้าคุณจูนไม่ได้ คุณก็ต้องเลือก จะทนอยู่แบบเดิม หรือจะเปลี่ยนหาคนใหม่ คุณจะอ้างว่าคุณรักเขาไม่ได้ เพราะสุดท้าย ความรักคือความเข้าใจ ถ้าคุณไม่สามารถเข้าใจคนที่คุณรักได้ และเขาไม่สามารถเข้าใจคุณ คนละครึ่งได้เนี่ย มันไม่ใช่ความรักจริงๆหรอกค่ะ คุณต้องถามว่าคุณติดอะไร คุณเชื่อในรูปแบบไหน ทำไมคุณถึงเข้าใจว่ามันคือความรัก คุณต้องเอาใจของคนที่คุณรัก มาหารครึ่ง แล้วมองในมุมมองของเขา มองชีวิตของเขา มองต้นตระกูล มองสาเหตุปัจจัยในการใช้ชีวิตแบบนั้นของเขา โดยไม่เอากรอบความคิดของคุณไปวางให้เขาเป็น ลองมองดูนะคะ แล้วคุณจะเห็นว่าจริงๆแล้วคนเราควรที่จะเป็นตัวเอง แล้วหาคนที่รักตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็นให้ได้ มันถึงจะเรียกว่าความรัก และสิ่งนี้ ถ้าหากคุณไม่มีเงื่อนไขในคำว่ารักของคุณแล้ว มันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะเอาคำว่าไม่ได้ดั่งใจเข้ามาบวกในความรัก เพราะคุณจะรักโดยที่ไม่รอให้เขาเปลี่ยน รักโดยที่ไม่ได้สนใจว่าเขาจะเป็นคนแบบไหน และคุณจะรักตัวเอง เพราะคุณจะเข้าใจว่าถ้าคุณไม่สามารถอยู่กับคนที่คุณรู้สึกรัก แต่มันไม่ได้ดั่งใจเลย และไม่ใช่สไตล์ของคุณเลย คุณต้องเข้าใจตัวเองว่า คุณควรจะรัก จิตวิญญาณของคุณ ไม่ปล่อยให้จิตของคุณมันตกต่ำเศร้าหมอง แล้วเมื่อคุณรักตัวเองเป็นนะคะ คุณจะมองเห็นว่า คุณควรจะอยู่กับคนที่อัตตาของคุณเขาต้องการ หรือไม่ก็เปลี่ยนอัตตาของคุณให้มันน้อยลง แล้วรักคนที่อยู่กับคุณ โดยที่ไม่ทิ้งคุณไป ในวันที่คุณเอาแต่ใจตัวเอง ในวันที่คุณเรียกร้องให้เขาเปลี่ยน เพื่อให้ได้ดั่งใจคุณ สุดท้ายมันก็ต้องยอมลงกันคนละครึ่งทางนั่นแหละค่ะ ความรักมันถึงจะไปรอดได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตนี้คุณควรจะอยู่กับคนที่ใช่ และเห็นคุณค่าในตัวคุณ และยอมทำอะไรสักอย่างที่มีคุณค่าให้กับคุณ แต่เขาคนนั้นไม่ได้ตอบโจทย์คุณในรูปแบบนี้ หรือเขาอาจจะโปรโมชั่นให้กับคุณในช่วงแรกเพื่อหลอกให้คุณเห็นว่าเขาเป็นคนที่ดีสำหรับคุณได้นะ แต่พอหมดโปรแล้วทุกอย่างมันกลายเป็นหายนะของชีวิต อันนี้จะเป็นอีกโจทย์หนึ่ง ซึ่งคุณจะต้องมาตีความคุณค่าที่อยู่ในตัวคุณเองให้เจอ เมื่อคุณเห็นคุณค่าตัวเอง คุณจะไม่ยอมเป็นเบี้ยล่างของความรัก ที่ไร้สติ คุณจะไม่เอาคำว่ารักมาทำลายคุณค่าในชีวิตของคุณทั้งชีวิต เพราะความรักมันมีสี่ระดับ ไปฟัง อี พี หนึ่งนะคะ ว่าคุณติดอยู่ในระดับไหน แต่มันจะไม่ใช่ระดับที่สี่แน่ๆ เพราะระดับที่สี่คือ unconditional love และมันจะเป็นรักที่คุณต้องให้กับตัวคุณเองก่อน คุณจึงจะให้กับคนอื่นได้ ถ้าคุณไม่สามารถให้กับตัวเองได้ คุณจะเอาคุณค่าในชีวิตของคุณไปทิ้งอยู่กับความรักที่ไร้สติ ความรักที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ ความรักที่ไม่เข้าใจ ความรักที่รักไม่เป็น สิ่งนี้อันตรายกับเวลาในชีวิตที่เหลืออยู่ของคุณมากๆค่ะ และเราเข้าใจนะคะว่าการจะออกจากคำว่ารักในมโนคติแบบทางโลกที่สอนกันมาว่ามันจะต้องเป็นความรักที่จะต้องยึดจะต้องติดจะต้องแปะตัวติดกันเหมือนปาท่องโก๋เอาไว้ มันออกยากเพราะเราไม่ได้ติดในเรื่องของคำว่ารัก แต่เราติดแพทเทิร์นความคิดว่ารักมันเป็นยังไง ถ้าคุณเอาตัวเองออกมาเรียนคำว่า unconditional love คืออะไร คุณจะเข้าใจใหม่ว่ารักมันไม่ใช่การยึดติด มันไม่ใช่การครอบครอง มันไม่ใช่การตกเป็นเบี้ยล่างของชาวบ้าน มันคือการรักจิตวิญญาณของคุณอย่างไร้เงื่อนไข และเห็นคุณค่าศักยภาพในตัวคุณและมนุษย์ทุกคน เช่นเดียวกัน เมื่อคุณเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณจะเห็นคุณค่าของคนอื่น เมื่อคุณรักตัวเองเป็น คุณจะรักคนอื่นเป็นเช่นเดียวกัน ถ้าคุณเห็นคุณค่าของคุณ คุณจะไม่เอาตัวเองไปอยู่กับคนที่คุณรู้สึกว่า เขาไม่ได้รักคุณ เขาไม่ได้ให้ ในความรักที่ดีกับคุณ และถ้าคุณรักตัวเองเป็น คุณจะส่งความรักออกไปเห็น มุมมอง แง่มุม ชีวิตของคนอื่น ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนยังไง แล้วอะไรคือตัวตนที่แท้จริงของเขา ถ้าคุณพยายามจะเปลี่ยนเขา นั่นมันอาจจะหมายถึงการที่คุณไม่ได้มองเห็นคุณค่าและตัวตนจริงๆของเขาเลย คุณต้องตั้งสติแล้วถามตัวเองนะคะว่าคุณรักใครอยู่ คุณรักเขาจริงๆ หรือคุณรักคนที่คุณมโนขึ้นมาว่าเป็นเขา ถ้าคุณเจอคนเจ้าชู้ คุณกำลังมโนว่าคนที่ดีกับคุณในช่วงแรกๆ คือคนตรงหน้าที่ปัจจุบันเขาไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว คุณกำลังมโนค่ะ คุณกำลังมโน คุณไม่ได้รักเขาจริง คุณรักคนในอดีตที่ไม่ใช่ตัวจริงของเขา ถ้าคุณกำลังรักอยู่กับคนตรงหน้า ที่ไม่ว่ายังไง เขาก็ไม่เคยทำตัวดีขึ้นมาได้ดั่งใจคุณเลย คุณก็กำลังมโนเหมือนกัน คุณกำลังมโนว่าคุณจะเปลี่ยนคนคนหนึ่งเป็นซูเปอร์ฮีโร่ในชีวิตคุณได้ ทั้งที่คุณก็ไม่สามารถเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่อยู่กับเขาได้อย่างเข้าใจ แล้วคุณจะเอาอะไรมาเปลี่ยนคนอื่น ตราบใดที่ใจคุณมันยังร่ำร้อง ที่จะมองออกไปข้างนอก แล้วตัดสินว่าอันนู้นไม่ดีอันนี้ไม่ใช่ แต่ไม่เคยชี้มาดูตัวเอง ว่าใช่สำหรับคนอื่นบ้างหรือเปล่า เพราะงั้นคำว่าไม่ได้ดั่งใจอะค่ะ มันไม่ใช่ ไม่ใช่ว่ารักคนที่ไม่ดี ไม่ใช่ว่ารักมันไม่ดีสำหรับคุณ แต่คุณแค่รักไม่เป็น แล้วคุณก็ไปมโนว่าคนที่อยู่ตรงหน้าคุณ คนที่คุณอุตส่าห์หาแทบตายแล้วมันได้มาเป็นแฟนเนี่ย มันจะต้องเป็นแบบที่คุณคิด แต่คุณไม่ได้ดูก่อนว่าคุณไปเอาอะไรมาคบ คุณไปเอาคนแบบไหนมาคบเป็นแฟน คุณไปได้มาจากที่ใด เขาเป็นคนแบบไหนกันแน่ สิ่งนี้นะคะ มันจะติดในเรื่องของเอ่อเรื่องที่เหมือนกับเป็นโปรโมชั่น เป็นฮอร์โมน เป็นเอ่อกรอบสังคมที่เขาเชื่อว่าต้องแบบทำตัวดีเพื่อเพื่อให้ได้เป็นแฟน เพื่อให้ได้ commitment เพื่อให้ได้อะไรที่มันตอบสนองอัตตาที่โหยหาอยากจะได้รับความรัก แต่สิ่งนี้พอเปิดใจขึ้นมาเจอจริงๆ อ้าว ไอ้ก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ตัวจริงนี่หว่า ไอ้ก่อนหน้านี้มันเป็นใคร ใครก็ไม่รู้ที่สร้างขึ้นมาเพื่อหลอกกันเอง เห็นไหมคะว่ามนุษย์เอาอัตตาที่ตัวเองต้องการมาหลอกกันตลอดเวลา แล้วมันไม่ได้หลอกแค่เขามาหลอกคุณนะ คุณก็เอาอัตตาในสมองคุณเนี่ยแหละ ไปตัดสินว่าเขาเป็นคนยังไง ในแบบที่คุณอยากจะให้เป็น แล้วคุณก็หลอกตัวเอง มันตลกไหมอะ ความรัก ความรักที่โลกบอกว่าดี แต่พอเจอจริงๆ ทำไมมันไม่ได้ดั่งใจ มันไม่ใช่ความรัก แต่มันเป็นอัตตา และความต้องการความรัก แบบที่ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจว่าความรักคืออะไร ไม่เข้าใจว่ารักที่ดีมันเป็นยังไง แต่เป็นการแสวงหาความรักเพื่อสนองนิดอัตตาของตัวคุณตัวเขา และมันก็กลายเป็นความรักของเราที่ อีหยังวะ กูไม่เข้าใจมาอยู่ด้วยกันได้ยังไง มันไปต่อไม่ได้ แล้วคุณไม่เคยถามว่าทำไม คุณไม่เคยตั้งคำถามให้มันลึกกับการจัดการต้นตอของปัญหาในความสัมพันธ์ คุณไปแก้ที่ปลายเหตุ คุณไปเปลี่ยนเขา คุณไปเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เขารู้สึกว่าคุณดีสำหรับเขา คุณไปเปลี่ยนสถานการณ์ภายนอก แต่คุณไม่ได้ถาม ต้นเหตุมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น มันอยู่ที่คุณกับเขาอะ เข้าใจตัวตนภายในกันหรือยัง ยอมรับตัวตนภายในกันหรือยัง แล้วเห็นคุณค่าของกันและกันหรือยัง ไม่ใช่แค่เห็นคุณค่าของเขา แต่เห็นคุณค่าของตัวคุณเองด้วย ถ้าวันนี้คุณตอบไม่ได้ว่า คนที่คุณรัก กับคนที่อยู่ในมโนคติของคุณ คนไหน คือตัวจริงที่คุณต้องการ ไปตอบคำถามตัวเองให้จบก่อนนะคะ แล้วคุณค่อยมาถามว่า เขา ไม่ได้ดั่งใจคุณจริงๆหรอ หรือเขาเป็นอย่างนั้นของเขาตั้งแต่แรกแล้ว ต้องถาม ให้ลึก อย่าเอาแต่วิ่งหา วิธีการสนองนิดอัตตาให้ได้ดั่งใจตัวเอง ความสัมพันธ์ไม่สามารถใช้ ความเอาแต่ใจ ในการสร้างความรักได้นะคะ เราต้องใช้ความเข้าใจการยอมรับ อลุ่มอล่วยเอื้ออาทร มันต้องใช้องค์ประกอบหลายอย่าง ซึ่งรวมกันแล้วตกผลึกก็คือ unconditional love ไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรเลย เข้าใจยอมรับในตัวตนของเขา เมตตากรุณาเอื้ออาทร และปล่อยให้ความรัก มันเป็นรักเฉยๆ รักที่ไม่ต้องเป็นอะไร รักที่ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นใคร และไม่ต้องเปลี่ยนใครให้เป็นคนแบบที่คุณต้องการ แต่เข้าใจและอยู่ตรงกลางในความสัมพันธ์ สิ่งนี้นะคะ คุณต้องเริ่มจากการเข้าใจตัวเอง รักตัวเองให้เป็นก่อน เมื่อคุณเข้าใจตัวตนของคุณที่ไม่มีกรอบของมิติที่สามมาฝังหัวว่า คุณจะต้องทำอะไรเพื่อสนองนีดใจคุณเอง คุณจะเข้าใจ unconditional love มากขึ้น คุณจะเข้าใจว่าโลกนี้ มันไม่มีอะไรได้ดั่งใจเรา มันไม่มีอะไรสนองอัตตาในตัวตนของกันและกันได้เลย มันไม่มีนะคะ คนที่ได้ดั่งใจคุณ มันไม่มี คุณต้อง ยอมรับความเป็นจริง โลกนี้ไม่มีอะไรได้ดั่งใจอัตตาตัวตนของเราเอง ไม่ว่าจะเป็นความรัก ชีวิต การเงิน การงาน เพื่อน ครอบครัว พ่อแม่ ทุกสิ่ง ไม่มีอะไร สนองนิดอัตตาของคุณได้ทั้งหมด ไม่มีใครควรเปลี่ยนตัวเอง เพื่อเป็นคนรักที่ได้ดั่งใจของใคร นอกจากการรัก ในตัวตนของกันและกันอย่างแท้จริง ถ้าคุณทำไม่ได้ คุณก็ต้องหา คนที่คุณยอมรับในตัวตนของเขาได้ และถ้าเขาเปลี่ยนไม่ได้ คุณก็ต้องเข้าใจ ว่าเขาก็ควรจะได้รับการยอมรับบุคลิกภาพตัวตนที่แท้จริงของเขาเช่นเดียวกัน มันหมายถึงการเคารพและการยอมรับในกันและกัน ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ความสัมพันธ์มันจะยืนยาวได้ไม่ได้ เป็นสิ่งที่สำคัญมาอันดับต้นๆเลยนะคะ ถ้าวันนี้คุณยังรู้สึกว่าคนรักไม่ได้ดั่งใจ คุณต้องกลับมาตั้งคำถาม บนโลกนี้มีอะไรที่ได้ดั่งใจคุณมั่ง ถ้ามันไม่มี คุณต้องถามแล้วนะ ว่าคุณเป็นอะไร ทำไมคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องได้ดั่งใจตัวเอง แล้วสิ่งนี้นะคะก็คือ สรุปภาพรวมของความรักที่รู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจเรา เราต้องยอมรับความเป็นจริงของโลก กฎสากลที่ไม่มีอะไรสามารถสนองนีดอัตตาตัวตนของใครได้เลย คุณจะไม่สามารถพ้นจากความทุกข์ ความทรมานใจของการที่คนรักไม่ได้ดั่งใจคุณ ตราบใดที่คุณไม่ตื่น ขึ้นมาเห็น ความเป็นจริง และเข้าใจ โลกภายในของคุณ ว่าคุณ รู้สึก ขาดอะไรกันแน่ คุณรู้สึก ขาดอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่พอใจ ความรัก ไม่พอใจคนรัก อันนี้ต้องสืบลึกเข้าไปเฉพาะตนนะคะ ไปลองแกะตัวเองดู ใคร่ครวญทีละนิดทีละหน่อย แต่ว่าตัดไอ้คำว่ารักไม่ได้ดั่งใจออกไปก่อน แล้วไปค้นหาสิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่คุณอยากจะได้ สิ่งที่คุณรู้สึก แล้วไปตอบตัวเองค่ะว่า คนรักไม่ได้ดั่งใจ หรือว่าเราไม่เข้าใจความรัก หากคุณต้องการที่จะโค้ดเรื่องราวของคุณเพื่อแกะไอ้สิ่งที่ติดอยู่ในใจคุณ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าความรักมันไม่เคยได้ดั่งใจคุณสักที แต่คุณไม่รู้ว่าคุณติดอะไรที่ทำให้มันรู้สึกไม่พอใจ ก็ลองมาโค้ดดูนะคะ ใส่รายละเอียดเอาไว้ข้างล่างแล้วนะ ส่วนใครที่อยากจะตระหนักรู้และเข้าใจตัวตนบุคลิกภาพของคุณโดยปราศจากการตัดสิน ของอัตตาในมิติที่สาม และพยายามจะเข้าสู่ unconditional love ในมิติที่ห้าให้ได้ ลองเข้าคอร์สค้นพบตัวตนนะคะ หรือไม่ก็คอร์สตระหนักรู้ตัวตนก็ได้ เราจะใส่รายละเอียดเอาไว้ข้างล่างนะคะ จะได้แบบไปเช็คดูว่าคอร์สไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณโอเค และคุณพร้อมสำหรับปัจจัย แล้วก็ระยะเวลาในการเรียนรู้นะคะ และที่สำคัญเลยก็คือ ความรักต้องเข้าใจ ต้องยอมรับ เคารพ และก็ คุณจะต้องตื่นมามองโลกความเป็นจริง แล้วก็ปล่อยให้ทุกสิ่งอะค่ะ มัน มันเป็นสิ่งที่แท้จริง มันเป็นสิ่งที่ดำรงอยู่ในปัจจุบันกับคุณ โดยที่ไม่เรียกร้องแสวงหาสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง สิ่งที่คุณยังไม่ได้รับ และสิ่งที่คุณ รู้สึกว่าคุณจะต้องได้ จากคนที่คุณเรียกเขาว่าคนรัก มันไม่ใช่ความรักที่แท้จริงนะคะ ก็ฝากคลิปนี้เอาไว้นะคะ ลองไต่ตองกันดูนะว่า อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ได้ดั่งใจกันแน่ มันอาจจะไม่ใช่คนรักของคุณ แต่มันอาจจะเป็นเด็กน้อยในใจของคุณ ที่อาจจะติดฝังบ่ม เรื่องราวบางสิ่ง ที่มันติดอยู่ในใจ แล้วมันยังไม่ได้รับการคลี่คลาย มันก็เลยทำให้คุณไม่สามารถมีความพอใจในความรัก ไม่ว่าคนนั้นจะเพอร์เฟกต์แค่ไหนก็ตาม สิ่งนี้ต้องชัดเจนกับการเคลียร์ตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ คุณถึงจะหลุดออกจากกรอบความรักที่มันเป็นทุกข์ ที่มันอยู่บนฐานของความไม่เข้าใจและการไม่ยอมรับในตัวกันและกันได้ และพบกันในเส้นทางของการก้าวเดินสู่มิติที่ห้า Unconditional Love ค่ะ รักไร้เงื่อนไข สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ